นะคะ เรามาเริ่มกันโหมดฟิสิกส์กันเลย ไป กดเริ่มนะคะ โอเค ตอนนี้เรายังออยู่ที่เลเวลเจ็ดนะคะ โอ้โห ตอนนี้มีคนอยู่สองคนดูซิว่าใครจะตายก่อน น่าจะจากลูกบอลตัวข้างบนปล่อยลงมานะ อันไหนตายก่อน เราคิดว่าข้างล่าง ข้างล่างน่าจะตายก่อน โอ้ลืมกดเริ่มนะฮะ มาแล้วครับ ลูกบอลไหลกลิ้งลงมาแล้วปรึบปรับ เฮ้ย ผิดอีกแล้ว ข้างบนตายก่อน อุ๊ยเราลืมข่าวว่าข้างล่างมันมีเครื่องดีดลูกบอล อ๋อ ไม่เป็นไรฮะ โฆษณาอีกแล้ว เกมนี้จะบอกเลยว่าโฆษณาเยอะมาก เดี๋ยวเราไปต่อเราแก้มือด่านต่อไปกันเลย ครั้งนี้เราต้องทายถูกนะฮะ นี่แค่เลเวลแปดถ้าเกิดทายผิดครั้งแน่แท้ ชืบชับชืบชับ คนนี้ตายก่อนแน่นอน ใช่เปล่าวะ เฮ้ย ถูกเว้ย ในที่สุดก็ทายถูกนะฮะ โอเค เอาทำไมมันไม่ไปล่ะคราวนี้ โอเค เราต้องรีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจับเวลาเราอยู่ คนนี้ตายก่อน อ่ะไปกดอันนี้ หรือเปล่าวะ หรือว่าอันนี้ เออ กูโง่เอง คนตรงกลาง คนตรงกลางต้องอันนี้ อ่า ขอโทษนะฮะ ไม่เป็นไร นี่ไม่ถูกสองด่านแล้วนะ โอ้โห ทำไมด่านนี้มันยากกว่าไอ้ที่แล้ววะ มาดูซิว่าใครจะตายก่อน ถ้าลูกบอลปล่อยเหรอ หรือว่าไง เฮ้ย อันนี้ยากว่ะ คือเดาทางไม่ออกเลยว่า จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหนอะนึกออกปะ ดังนั้นเราคิดว่า ไอ้นี่น่าจะตายก่อน เพราะว่ามันมีใบเลื่อย อ๋อ ฝั่งลูกบอลอันนี้ค่อยๆมาแล้วก็กลิ้งไป กลิ้งไปปุ๊บ เด้งขึ้นไป อ๋อ เฮ้ย ถูกเว้ย ถูกเว้ย ถูกแล้ว อ่า โฆษณามาอีกแล้วนะฮะ หรือว่าเราจะต้องแบบเล่นแบบไม่มีเน็ตมันถึงจะไม่มีโฆษณา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย กุญแจเราเหลืออยู่แค่ห้าสิบเจ็ด โอ้ my god นี่เพิ่งจะด่านที่สิบเอ็ดเอง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะ จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหนอะ คือ คืองงมากแม่ อ่ะเรามั่ว มั่วไปแล้วนะคะ ดูซิว่า เอ้ย เอ้ย กูมีแววว่า มีแววว่ายังไงก็ หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ เอ้ย เมื่อกี้ดูไม่ทันน่ะ ใครตายก่อน ดูไม่ทันน่ะเมื่อกี้ <gasps> ถูกต้อง สุดยอด <coughs> ด่านต่อไปครับผม ด่านที่สิบสอง ใครตายก่อน อันนี้มีระเบิดตายก่อนแน่นอน หรือเปล่าวะ เฮ้ย มันมีระเบิด มัน อ๋อ อ้าว เฮ้ย มันไงต่ออะ เกมมันบั๊กเหรอ หรือว่าไง มันจบแล้วเหรอ มันจบแค่นี้หรือไง เกิดอะไรขึ้นทุกคน ทำไมมันค้างอยู่ที่มุมเดียวตอนนี้ตรงนี้ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็แย่นะดิ เกิดอะไรขึ้น มันไม่มีใครตายเลยอะตอนเนี้ย เราคิดว่าตอนนี้เสียงเราน่าจะน่ารำคาญมากน่าดูนะ เอ่อ เราไม่รู้ว่าเกมมันบั๊กหรือว่าไงนะ คือ เราจะต้องรอเหรอ หรือว่าเล่นใหม่กลับบ้านก่อนดีกว่ากลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวเราลองเล่นใหม่นะ เผื่อมันบั๊ก อืม แต่เกมมันก็มีมานานแล้วนะ มันไม่น่าบั๊กนะ จริงปะ ด่านที่สิบสอง เอาเมื่อกี้ด่านที่สิบเอ็ด อ้าว แล้วจะรู้เหรอว่าเมื่อกี้ถูกหรือผิด ไม่รู้ ตอนนี้คือเริ่มต้นนะฮะ ลูกบอลตัวนี้กิ้งมา เราคิดว่าคนข้างล่างตายก่อน เพราะว่าไอ้เหลืองๆนี่น่าจะกิ้งเร็วกว่าไอ้ลูกบอล น่า ไอ้เหลืองๆกิ้งเร็วกว่าไอ้ลูกบอล น่า อ่าเงียบไม่มีอะไรพูดนะคะ ถ้าถ้าได้ยินเสียงเงียบนี่ก็คือเออไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะคะ โอเคเลเวลที่สิบสามโอ้โห เยอะแยะมากมายมากแม่ ใครตายก่อน ไม่รู้ อ่า คนข้างล่างนะ อันนี้เดา อ่ะ ลูกบอลมันหยุดนิ่ง หยุดนิ่งปุ๊บ คนข้างล่างตายก่อน เฮ้ย ทำไมลูกบอลมันวิ่งเร็วจัง เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เกือบ เกือบผิดอีกแล้ว เกือบสมองเป็นขี้อีกแล้วกู ต่อไปนะฮะ เอาโฆษณามาอีกแล้วแน่นอน เกมนี้คือเกมอะไรอ่ะ เอ้ยแต่เราเคยเล่นเกมอันแบบนี้อยู่นะทุกคน ถ้าอยากดูก็ไปดูได้ คลิปนั้นก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงพากย์สักเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดนะฮะ ต่อไปด่านต่อไป ด่านที่สิบสี่โหเยอะแยะมากมายมากแม่นี่มันอะไรอะครับ เราคิดว่า เอ้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมข้างในแล้วมันจะเข้าไปได้ไงอะ ดังนั้นน่าจะอยู่ใกล้ๆระเบิดมั้ง ทุกคนดูไหมว่า ไอ้ตัวคนมันอยู่ในกรอบสีเทาอะ ซึ่งมันก็น่าจะไม่เข้าไปได้มัน มั้งมั้ง ลิ้นพันละ ดังนั้นต้องระเบิดมั้งระเบิดใช่ปะอ้าว อ้าวผิดอ้าว ก็คือระเบิดมันเด้งข้ามไอ้แท่นสีเทานี้ได้ โอเคไม่ถูกนะคะ เออดูไว้เป็นประสบการณ์ในครั้งต่อไปเราจะต้องไม่ผิด อันนี้ เพราะว่าข้างล่างมันน่าจะเป็นลูกบอลกิ้งซึ่งดูดิลูกบอลมันกิ้งช้ามากใช่ไหม เอ้ยแต่ว่า แต่ว่าเราน่าจะผิดแล้วนะ ลูกบอลกิ้งช้าก็จริงแต่เนินมันเนินมันเอียงกว่านี่ เออ เฮ้ยหรือหรือว่าเราไม่ได้เล่นนานวะ ไม่ได้เล่นนานแล้วกากฝีมือกากลงอะ เฮ้ยเกมนี้มันใช้สมองเหมือนกันนะเนี่ย มา โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ดาวก็กุญแจก็ลดลงเร็วมากเลยไอ้บวกสิบเมื่อกี้ อ่ะงั้นขอใช้เวลาคิดหน่อยเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้กุญแจอยู่แล้ว จุดเริ่มต้นมันน่าจะเป็นระเบิด น่าจะเป็นอ่าลูกลูกบอลตรงกลางแล้วก็กิ้งลงไปใส่ระเบิดใช่ปะ ระเบิดปึ๊บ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  คนนี้มั้ง เดา น่าเป็นอย่างที่คาดระเบิดปึ๊บ แล้วลูกโป่งกับ โอ้เราลืม ไอ้ลูกโป่งตัวนี้ถ่วงน้ำหนักหินก้อนซะใหญ่เชียว ใบเลื่อยมันก็เลยแล่นลงไปช้าไง เออไม่ถูกอีกแล้วครับผม เฮ้ยทำไมเราไม่ถูกเยอะจังอ่ะ อันนี้ อันนี้เราไปไม่เป็นเลย อันไหนคืออันแรก น่าจะลูกบอลมุมมุมขวานี่ ลูกบอลถ้าลูกบอลมุมขวานี่อันแรก เฮ้ย แต่ว่าข้างล่างน่าจะตายก่อนเพราะว่าถ้าให้ลูกบอลมันกิ้งลงมาใช่ปะ เราจำได้จากอันที่แล้วที่ลูกบอลกิ้งลงมาแล้วเนินมันเนินมันชันกว่ามันก็เลยตายก่อนดังนั้นข้างล่าง เราว่าข้างล่าง ปึ๊บ เรียบร้อย ลูกบอล ลูกบอลก็หลายลูกซะเหลือเกิน แล้วก็กิ้งไปช้าๆ โอ้โห มันช้ามาก โคตรเอื่อยเลย ปึ๊บ มา น่าน เนินมันชันกว่าไง ลูกบอลมันก็เลยกิ้งเร็วกว่า เป็นไงล่ะ คุณดูฉลาดเนาะ ดูฉลาดเนาะ ถูกแค่อันเดียว ที่เหลือผิดหมด แฮ่ โอเค ต่อไป เดี๋ยวพอถึงด่านที่ยี่สิบแล้วเราพอดีกว่าไหม อ่า มีคนอยู่สองคน มีข้างบนกับข้างล่าง ปึ๊บปั๊บ ถ้าลูกบอลตัวนี้กิ้งออกมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อะไรวะเนี่ย คือเราเดาไม่ออกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้เส้นเหลืองๆตรงนี้มันคือยังไง นึกออกปะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงทิศทางยังไง ดังนั้น ไอ้ดังนั้นเราเดา เราว่ายังไงไอ้ที่ใกล้ระเบิดก็ต้องตาย เราว่า มาแล้วมาแล้วมันจะเป็นไปตามคาดไหม อ๋อมันกิ้งลงมาเพื่อให้ไอ้เกวียนสีเหลืองไหลลงมา ไหลลงมาแล้วก็ไปตีค้อน ค้อนก็จะไปตีลูกบอลปุ๊บ เอาตีสองอันว่ะ อ้าว อ้าว มีแววผิดละ โอ้ เรียบร้อยครับผม เราเลือกผิดอีกแล้ว เฮ้ย คลิปนี้มันไม่ฮิวใจเลยอะ เราผิดทุกรอบ เดี๋ยวโฆษณาอันเดิมอีกแล้ว จ่ายค่าโฆษณาไปเยอะขนาดไหนวะ โอเค เฮ้ยทุกคน กุญแจเราจะหมดแล้วอะ เราไม่ทายไม่ถูกสักอัน โอ้ my god คุณต้องมีห้าปุ่มเพื่อเปิดระดับถัดไป กุญแจไม่พอ ทำไงล่ะคราวเนี้ย โอ้ no นี่ฉันต้องซื้อเหรอเนี่ย งั้นดูวิดีโอ โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ จากการดูโฆษณานะฮะ อ่า คราวนี้เราต้องทายถูก อ๋อ ไม่ทัน เราว่าเกมนี้เราน่าจะเลิกดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าเล่นต่อนี่คือต้องจ่ายเงินซื้อกุญแจแล้วนะ เราว่าเราน่าจะเลิกเล่นเกมนี้ดีกว่า ปึ๊บ ถูกเว้ยเฮ้ย แต่ไม่ได้กุญแจ Oh no ถูกต้อง แต่ไม่ได้กุญแจ งั้น คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะทุกคนคะ เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไปต่อเราต้องใช้เงินนะฮะ เราต้องซื้อนะคะ งั้นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง Dao Dy Channel กันด้วยนะครับ ครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นเกม Minecraft นะคะ เกมนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นแล้ว งั้นไปละ บ๊ายบาย